สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัวรอบนี้ ปิดรับถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม แอดไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ในตอนนี้เวลานี้คุณรู้ไหมว่าพลัง Knight of Cups อัศวินถ้วยนะคะ ความรักอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน มีใครส่งสัญญาณความรักความคิดถึง หรือใครกำลังจีบคุณอยู่ หรือว่าใครกำลังเข้ามาจีบคุณ คุณกำลังได้เจอใครบางคนที่เขามีเสน่ห์ เสน่ห์ดูดีมีเสน่ห์ ถูกใจ ชอบตรงสเปคคนที่ใช่เลย อะไรแบบนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ มาดูสัญญาณของคลิปวิดีโอนี้ คนคนนั้นของคุณนะคะ อะไรยังไงกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะ พลังแห่งน้ำที่เกิดขึ้น Ace of Cups คุณกำลังได้เจอเนื้อคู่ คุณกำลังได้เจอใครที่ถูกสเปค ถูกใจ ใครบางคนที่เป็นความสุขของคุณ ใครบางคนที่เก็บหัวใจเอาไว้ให้คุณคนเดียว ความรักครั้งใหม่ ความรักที่ ตอนนี้อาจจะมีใครมาจีบคุณหรือว่าคุยกับคุณอยู่ก็ได้นะคะ แต่ความรักคือการเริ่มต้น นี่คือสัญญาณของความโรแมนติก ใครบางคนที่กำลังจีบคุณแบบโรแมนติกมาก โดยที่คุณไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นการ take care คำพูด หรือว่าจะเป็นระยะทางการกระทำ ทีนี้มาดูว่าพลังงาน อะไร กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรัก ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ใครกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาคนนั้นคือใคร ใครคนนั้นที่กำลังตามหาคุณ คิดถึงคุณ เขาคนนั้นคือใครคะ ว้าว The Moon The Empress เก้าถ้วย สวยจังเลย มีคนที่เขา เขาหลงเสน่ห์คุณอยู่ The Moon อืม มันเป็นพลังงานของ ความลึกซึ้ง ความตกหลุมรัก ความหวงแหน หึงหวง หรือว่าความอึดอัดบางอย่าง การเก็บอารมณ์ความรู้สึกไว้ในใจ เขาคนนั้นขยาย The Moon ขอขยาย The Moon ค่ะ ขอขยาย The Moon สิ The Star คนนี้ดูดีมีเสน่ห์นะเป็นคนที่โสด โสดแบบมีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน หรือเป็นคนที่เป็นคนที่คนที่อายุมากกว่าคุณเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายแบบนี้นะคะ The Star คือความ ใครบางคนเขาเหมือนคุณและเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างของกันและกัน ที่แบบ มันดู มันดูอึดอัดอยู่นะคะทุกคน มันดู ดู ดูไม่สามารถที่จะตัดจบได้ ดูไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ มันดูมีคุณค่า มันดูยกย่องคุณให้เกียรติคุณมากๆเหลือเกินนะคะ คุณอาจจะเดินจากใครมาหรือเปล่า แปดถ้วย หรือว่ากำลังเหมือนหยุดสะดุดอะไรใครไว้ แล้วมันเหมือนกับว่าสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้คือ คุณคือคนที่ใช่ของเขา คุณคือ The One ของเขา คุณคือเจ้าหญิงของเขา คุณคือเจ้าชายของเขา เพราะว่าเห็นพลังงานบางอย่างที่เหมือนกับออกจากอารมณ์อะไรบางสิ่งที่ค้างคา แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ติดต่อกัน เพราะว่าขึ้นเป็นสิบดาบเกิดขึ้น เป็น Four of Pentacles เกิดขึ้น ความหวงแหน การปิดกั้น หรือว่าขอบเขต boundaries ของของคุณหรือว่าของเขา บางท่านในที่นี้นะคะ ทีนี้ energy ของคุณที่มารับชมคลิปวิดีโอนี้ คุณกำลัง คือคุณอาจจะสูญเสียความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะเคยเสียใจและเจ็บปวดในความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณโฟกัสคุณค่าในตัวเอง โฟกัสงาน โฟกัสเงิน โฟกัสเป้าหมายของตัวคุณเอง แต่ในใจลึกๆของคุณ ในใจลึกๆของคุณ คุณ คุณตามหาใครบางคนอยู่ คุณรอคอยใครบางคนอยู่ คุณรอคอยความรักที่เป็นคู่รัก คู่แท้ของคุณจริงๆอยู่ The World คุณรอคนนั้นอยู่ คุณรอความรักครั้งใหม่ ที่จะดึงคุณไปสู่ความสำเร็จของชีวิต ที่จะดึงคุณไปสู่อิสรภาพของความรัก คุณรอ คุณรอแบบ รอแบบที่ว่าคุณ คุณไม่ได้คาดหวัง แต่คุณอาจจะรู้สึก รู้สึกบางทีหมดหวังกับความรัก หมดหวังว่าฉันจะมีความ มีความรักใหม่ไหม จะได้แบบ จะได้โยกย้ายไปสู่ต่างประเทศไหม จะได้แต่งงานไหม จะได้มีลูกไหม อะไรแบบนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันหมดหวัง มันรู้สึกสิ้นหวังหมดหวัง มัน มัน มันรู้สึกว่าอึดอัด อ๋อ คงไม่มีหรอกมั้งอะไรแบบนี้ แต่รู้สึกว่าบางทีคุณก็มีความหวังนะคะ มันเหมือนกับว่าหมด หมดไฟ หมดพลัง แต่ก็มีความหวัง เพราะ เพราะเชื่อว่าพลังงานนี้คือคุณโสด แล้วคุณพร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่ แล้วความรักครั้งใหม่ เขาคนนั้นคือใครมาดูสิ ขอความรักครั้งใหม่ เดี๋ยวนะคะ ขอความรักครั้งใหม่ ขอความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เขาคนนั้นคือใคร ไหนโชว์สิ เขาคนนั้นคือใคร เขาคนนั้นคือใครที่กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ Knight of Wands Page of Pentacles Queen of Pentacles Five of Pentacles Knight of Wands แล้วก็ Page of Cups ทุกคน Ace of Cups The Emperor Nine of Swords Three of Cups เกิดขึ้น อืม ไม่ธรรมดา นี่คือตัวตนเขา อันดับแรกเลยต้องบอกว่าขึ้นเป็นพลังงานคู่นะคะ The Emperor The Empress Page of Pentacles คนคนนั้นเป็นคนที่ดูจริงจังนะคะ แล้วก็มองเห็นหลักการและความเป็นจริงของชีวิต เหมือนบางท่านคุณรู้ว่าคุณรอคอยใคร บางท่านอาจจะเจอใครคนนั้นแล้วนะคะ แล้วเหมือนกับว่าคุณต้องการคนที่เห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ คุณต้องการคนที่เขารักคุณในในแบบที่คุณเป็น คุณอาจจะมีความดื้อ คุณอาจจะมีความอีโก้ คุณอาจจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง คุณอาจจะรู้สึกว่าผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายในชีวิตจนสร้างเนื้อสร้างตัวได้ลำแข้งของตัวคุณเอง คุณต้องการใครที่ยอมรับในตัวตนคุณ เขาคนนี้ยอมรับในตัวตนคุณได้ทุกอย่าง คุณจะ perfect มากๆสำหรับเขา ถึงแม้คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่บางอย่างเขาคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรจากเดิมๆ ซ้ำๆ หรือว่าเปลี่ยนจากการที่คุณไม่ได้ active อะไรในชีวิต เปลี่ยนอะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยได้ทำ กลายเป็นว่าคุณมีแรงกระตุ้นบางอย่างของเขา เพราะว่าเขาเป็น Divine Masculine เขาเป็น The Emperor Knight of Wands จึงชี้ว่าเหมือนคนคนนี้เข้ามาทำให้พลังของคุณเปลี่ยน ให้คุณมีการ active ตัวเอง ให้คุณได้กล้าที่จะออกไปสู่ความสุขสนานความตื่นเต้นของชีวิต ให้คุณได้กล้าสื่อสารกล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าทำกล้าตัดสินใจ และเปลี่ยนตัวเองบางอย่างไปสู่ความรักครั้งใหม่ที่คุณรู้สึกว่าคุณตกผลึกกับความรู้สึกความรักของตัวเองแท้จริง ใช่เลย มันคือความรู้สึกเหมือนกับว่า คุณรู้ว่าจิตใต้ลึกๆของคุณ คุณรอคอยใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้รักเขาจริงๆ รักจริงๆแบบที่ไม่มีเงื่อนไข รักจริงๆแบบบริสุทธิ์ใจ ขอโทษได้ พูด พูดเสียใจได้ พูดขอโทษได้ พูดทุกอย่างได้ เล่าทุกอย่างให้เขาฟังได้ เพราะเขาเป็นคนอบอุ่น เขาเป็นรักแท้ของคุณ เขาเป็นความสุขของคุณ คุณจะเจอความรักที่ทำให้คุณมีความสุข คุณจะเจอความรักที่เขาทำให้คุณได้เห็นคุณค่าในตัวเอง จากที่คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ตัวเองโดดเดี่ยว แต่เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวคุณเอง สวยงามมาก สวยงามมากที่สุด นี่คือคุณกำลังได้เจอ Divine Masculine Divine Feminine ที่คุณและเขาต่างมี energy ที่เป็นคู่บุญบารมีศีลเสมอกัน และเป็นคนที่โสดเหมือนกันทั้งคู่ ต้องโสดนะคะ ต้องเป็นความรักที่ดีต่อกันที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นั่นเอง สวยงามมากๆค่ะทุกคน ทีนี้อยากบอกว่าในพลังงานคลิปวิดีโอนี้ไม่ธรรมดานะคะ เป็นพลังงานเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยกำลังทำให้คุณได้แสดงเห็น ใครบางคนที่เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณ เขาอาจจะแตกต่างจากคุณ เขาอาจจะมีเสน่ห์ยังดูอ่อนกว่าวัยสมวัยอยู่นะคะ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเขาอาจจะเป็นคนที่มีความต่างจากคุณในบางอย่าง แต่เขามีความพิเศษในตัวเองที่คุณที่คุณมองเห็นด้วยตั้งแต่สบตาแรก แล้วคุณรู้สึกพิเศษมากๆ ทีนี้มาดูไพ่สำรับนี้กัน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณกำลังได้เจอใครที่เขาอายุไล่เลี่ยกันนะคะ หรือว่าอายุมากกว่า แต่งตัวทันสมัยดูดี มีเอกลักษณ์ มีรสนิยม มีมีคลาส เป็นคนที่มีความอดทน มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำแข็งๆ ตรงๆ รักเดียวใจเดียวด้วย สิ่งที่เกิดขึ้น สถานการณ์อะไรกำลังจะเกิดขึ้น Love Call ย้ำ ย้ำเตือนบ่อยๆ ความรักเรียกหาคุณ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในความรัก ใครบางคนคิดถึงคุณมาก separation over in your head ใครบางคนที่คุณคิด บางท่านในที่นี้อย่างที่บอกค่ะ เหมือนคุณเจอใครบางคน แล้วเขาอยู่ในความคิดความรู้สึกของคุณ มันเหมือนมีการแยกจากกัน แยกห่างกันเกิดขึ้น separation เขาคิดถึงคุณคนที่ thinking about you นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนใครบางคนกำลังเข้ามาหาคุณแหละ อย่างที่บอกบางท่านเจอแล้วกับอะไรบางสิ่งอย่างที่หยุดสะดุดไม่ได้คุยหรือว่ามีการแยกห่างกันเกิดขึ้นเนาะ เขาคิดถึงคุณต้องการโทรหาพูดคุยนัดพบเจอนะคะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นขออีกสักหน่อย Paradise ความรักครั้งนี้มาพร้อมกับความสุขการเติบโตค่ะ ความรักกำลังมา Love is coming surprise กำลังเกิดขึ้นกับคุณด้วย และนี่คือสัญญาณของ Paradise Happiness and Joy ใครบางคนจะพาคุณไปสู่ความโรแมนติกแห่งความสนุกสนาน หรือความโรแมนติกที่คุณไม่เคยได้เจอมาก่อนนะคะ Paradise นะคะ มันเป็นแบบท่องเที่ยวด้วยกัน อยู่ด้วยกัน แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะคะ โอกาสบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ performance ใครบางคนที่มีความเป็นคนที่แบบ performance สูง ความเป็นผู้นำสูง ความอดทนสูง แล้วก็มีวิสัยทัศน์ แล้วก็ความเก่งความสามารถ คือเขาเก่ง เขามีความฉลาดเฉลียว เขามีความเป็นผู้นำ เขาอาจจะทำงานหรือว่าอะไรบางอย่างเยอะ เพราะฉะนั้นเขามีความอดทนสูงเพื่อความสำเร็จในหน้าที่การงาน และก็ความสำเร็จในความรักด้วย สวยงามมาก และอย่างที่บอกว่ามันจะมีโอกาสบางอย่างเกิดขึ้นกับบางท่านในที่นี้ที่มันเหมือนมีอะไรที่หยุดซักบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น นี่ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ